สวัสดีครับทุกคนผมโนจากช่องดู Channel นะครับคลิปนี้นะครับผมจะมาสุ่มหาเกาะลอยฟ้าหลุมดำนะครับผม เนี่ยนะความสามารถของเกาะลอยฟ้าหลุมดำนะครับทุกการทอยเต๋าของฉันก็จะมีโอกาส60 เปอร์เลือกไปข้างหน้าหรือไปข้างหลังนะครับเมื่อเราเลือกแล้วเราก็สามารถ วาร์ปไปในระยะที่เราทอยเต๋าได้นะส่วนอีกหนึ่งความสามารถนะครับเมื่อเราก่อสร้างแลนด์มาร์คหรือตกแลนด์มาร์คของตัวเองก็จะมีโอกาส 70 เปอร์ สร้างหลุมดำเชื่อมต่อนะถ้าเป็นเวอร์ชันซูเปอร์เนี่ยมันจะบวกเพิ่มอย่างละ10นะ เดินหน้าถอยหลังเนี่ย70 เปอร์เนาะแล้วก็สร้างหลุมดำเนี่ย80 เปอร์นะครับ ผมเนี่ย เปิดของดองนะครับได้ A บวกมา2อันนะผมต้องหา A บวกเนี่ย8อันส่วน A เนี่ยหา12อันนะครับไปเราไปสุ่มกันนะครับ ผมอาจจะพูดเสียงดังไม่ได้นะเพราะว่า เวลาที่ผมสุ่มเนี่ยมันเป็นเวลา 5:00 นนะครับ มาสุ่มเลยนะผมมีเพชรอยู่นะครับ นับแค่เศษแล้วกัน 10,000 กับ 700นะ <laughs> A บวกชิ้นที่3นะ A ก็มาด้วยนะครับ A เนี่ยเหมือนจะเอา ไปสุ่มแลกจี้ได้นะครับ ขาดอีก5เนาะ A บวก แสงขึ้นแล้วนะ4นะครับ4ขาดอีก4อัน A มาไหม5นะครับ A บวก อุ้ย <laughs> เดี๋ยวนะอีเวนต์นี้ เป็นไปได้ยังไงเนี่ย A มา A บวกมาไวมากๆเลยนะ A นะครับ A แสงไม่ขึ้นนะ A บวกไหมไม่บวกนะเดี๋ยวเปิดคะแนนลัคกี้ก่อน สุ่มตอนดึกๆ เกือบสว่าง มันออกดีเหรอ ไม่มีอะไรนะครับไม่มีอะไร A ไม่ใช่วัตถุดิบนะ A นะครับไม่ใช่วัตถุดิบ ไม่ใช่วัตถุดิบนะครับตอนนี้ก็ ผ่านไปประมาณ800แล้วนะ ฟาบ เฮ้อ อย่างเงียบลูกอย่างเงียบ <laughs> อย่าหายไปนานคิดถึงนะรู้ไหมเนี่ย โอ้โหไม่ติดนะครับไม่ติด อึ๊บโอ้ยไม่ติดนะ ไม่ติดนะครับไม่ติดแม้แต่ A ก็ไม่ออกเลย เฮ้ย <laughs> อย่างเงียบลูกอย่างเงียบ กลิป เปิดคะแนนลัคกี้ก่อนนะ ตอนนี้นะครับผ่านไปประมาณ 1,300 1,300นะครับ 1,300เอ๊เงียบเลย <laughs> อ่ะต่อ ไม่มีอะไร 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 ยังไงลูก เอ มาไหมไม่มานะครับไม่มาเอบวกนี่แหละน่าจะยาก <laughs> ถ้าใครได้ A บวกเยอะๆแสดงว่าเกมอวยแล้วนะ โอ้โหไม่ติดเลยนะครับอีกทีดิ อึ๊บ ตอนนี้โดนไปแล้ว 1,700 นะ เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนภาษาดูนะครับ เปิดคะแนนลัคกี้ก่อนนะ เงียบกริบ กริบ กริบเลย เดี๋ยวไปเช็คของก่อนฟาบ ขาดนะครับขาด A บวก3ชิ้นส่วน A เนี่ยขาดอีก2ชิ้นนะ ไปเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนภาษาก่อนนะ นี่นะครับมาตรงนี้นะเผื่อนะครับเผื่อบางคน เปลี่ยนไม่เป็นนะนี่เลือกภาษานะครับเลือกภาษาแล้วก็เลือกเอาจะเอาภาษาอะไรผมจะเลือกภาษาอินโดนะ ฟาบ ผมเปลี่ยนเป็นภาษาอินโดแล้วนะไปสุ่มต่อนะครับ เราต้องการ A บวกอีก3ชิ้น ส่วน A เนี่ยน่าจะครบนะ A ครบแล้วนะครับ A ครบแล้ว ชื่อขึ้นไหมชื่อไม่ขึ้นนะ ไม่มีอะไร A ไม่มีอะไร <laughs> เงียบกริบ แสงไม่ขึ้น ยังไงชื่อขึ้นไหมชื่อไม่ขึ้นนะครับ TPF No 00ชื่อไม่ขึ้นนะ โอ้โห <laughs> สายดูทำไมเงียบจังเลย A นะครับ A ยังไงเนี่ยกิบเลยนะครับกิบเลยอยู่ดีๆมันเงียบไปเฉยเลยทุกคน A บวกอะ แสงไม่ขึ้นนะ แสงไม่ขึ้น ชื่อขึ้นไหมชื่อไม่ขึ้นนะ แสงไม่ขึ้น โอ้โห <laughs> อยู่ดีๆมันก็หายไปซะงั้น เงียบไปเลยนะ A บวก เหมือนจะดูดีนะพันแรกอะ A นะครับ A มาหน่อยมาหน่อย A ว้าว A ออกดีฮะอินโด ยังไงลูกแสงไม่ขึ้นนะ เฮ้ย <laughs> อย่างเงียบนั้น A นะครับ A แสงไม่ขึ้นนะ ยังไงแสงไม่ขึ้น A โห ยังไงเนี่ยชื่อขึ้นไหมเนี่ยโอ้ชื่อไม่ขึ้นนะ ชื่อขึ้นแล้วทุกคนอุ้ยสองอันเลยอุ้ย นานๆมาที <laughs> ขาดอีกอันหนึ่งนะ A บวกอะ นานๆจะเจอที ไม่มีอะไร ยังไงชื่อขึ้นไหมอ่ะชื่อไม่ขึ้นนะแหม เอ้ยชื่อขึ้นโอ้โหเรียบร้อยทุกคน นี่แน่นี่แน่เฮ้ยปิดเท่าไหร่วะเนี่ย เดี๋ยวนะ 4,200 ใช่ไหมเนี่ย ไม่ใช่ดิ 3,200 ทุกคนโอ้ 3,200 เหรอ 3,200 ไปรับ รับนะครับรับฟับ ฟับ ฟับ ฟับมันจะกดผิดนะ <laughs> แลกนะครับแลกภาษาดูนี่แหละฟับนะ เดี๋ยวลุ้นของแถมด้วยทุกคนเอมันเหลือ ว้าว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  เปิดเลยนะเฮ้ยเดี๋ยว ไปดูข้างในก่อนมีโอกาสที่ได้อะไรมั่ง หมวกไทเทเนียมโจมตี เรืออวกาศดอกปะเนี่ยไพ่ทาโร่หมีน่ารัก รองเท้า drop รองเท้าแพ็ค drop ส่วนที่เหลือก็ <laughs> น่าจะได้แน่ๆที่ไอ้นั่นน่ะเสียล่างอ่ะ มา ตำรานะ โอ้โห ยังไงโอ้โห รองเท้าแพ็ค drop อ่ะอยากได้รองเท้าแพ็ค drop อึ๊บโอ้โห อ่ะ <laughs> ปิดน้อยเราจะไม่บ่นนะ ถ้าใครนะครับอยากจะทำเป็น ซุปเปอร์นะครับก็ไปซื้อน้ำยานี่นะ เนี่ยน้ำยาเนี่ย น้ำยาเนี่ยราคา 8,900 เพชร ฟับ อยู่ตรงไหนเนี่ยตรงนี้มะ ใช่หรือเปล่าอ้าวไม่ใช่นะทุกคนอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้จะหากันนะหากันนะปั๊บ ตรงไหนวะ ไม่ใช่ เอ้า <laughs> อยู่ตรงไหนเนี่ย นี่อยู่นี่ราคา 179 บาทนะ ถ้าใช้เงินนะครับ ถ้าใช้เงินซื้อ แต่ถ้าใช้เพชรซื้อเนี่ย 8,900 อ่ะ เลือกเอานะครับ อยากจะใช้เงินหรืออยากจะใช้เพชรหรืออยากจะใช้เวอร์ชันธรรมดาก็ได้ แล้วรอเวอร์ชัน dark นะครับ แล้วแต่ท่าน จะเลือกนะครับ ไปเจอกันใหม่นะครับ คลิปหน้าไปแล้ว บ๊ายบาย